สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเออีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เอจะมาพูดคุยนะคะ แชร์ประสบการณ์นะคะ เคล็ดลับนะคะขายของแพงยังไงค่ะ ให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อแบบไม่ต้องต่อราคากันเลยทีเดียวค่ะหนึ่งนะคะก็คือเราจะต้องมีความเชื่อมั่นใน Product ของเราก่อนนะคะ สมมุตินะคะว่า บางคนเนี่ยหลายๆคนนะคะ อาจจะคิดว่าเฮ้ยราคาแบบสมมติ 40 ล้าน 50 ล้าน ราคาแพงขนาดนี้เนี่ยใครจะมาซื้อเนาะคือแบบใครที่ไหนจะมาซื้อคอนโดของเรา สิ่งสำคัญนะคะในการที่จะให้ลูกค้ามาซื้อของของเราในมูลค่าที่สูงเนี่ยคือเราจะต้องมีความเชื่อมั่นใน Product ของเราก่อนค่ะยกตัวอย่างเช่นเขาจะบอกว่า คุณเอ๋คะ ค่าส่วนกลางที่นี่แพงจังเลยค่ะ 85 บาทต่อตารางเมตร แพงมากๆเลยนะคะ เอ๋จะตอบลูกค้ากลับไปเสมอว่า 85 บาทต่อตารางเมตรเนี่ยคุ้มค่าแก่การที่ลูกค้าเนี่ยจะจ่ายเงินมาใช้บริการส่วนกลางของโครงการเรามากๆเลยค่ะ เพราะว่าโครงการของเรานะคะมี Facility ที่ครบครันนะคะ แล้วก็มีในส่วนของพื้นที่สีเขียวนะคะที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ ไม่มีโครงการไหนที่เราจะให้พื้นที่สีเขียวแล้วก็ Facility ที่เยอะขนาดนี้ในคอนโดมิเนียมที่เป็นลักษณะ low rise อันนี้เองยกตัวอย่างนะคะ เราจะต้อง add มูลค่าเพิ่มค่ะ เข้าไปในสินค้าของเราในคอนโดของเรานะคะ ให้มากที่สุดให้เขาเห็นว่า เขาเนี่ยควรค่าแก่การที่จะเสียเงินนะคะ มาซื้อคอนโดของเราสินค้าของเรา แล้วก็มาใช้บริการในส่วนกลางของเราอย่างคุ้มค่าค่ะ ในกรณีที่2เนี่ยก็คือ เราต้องห้ามมองลูกค้าแต่ภายนอกโดยเด็ดขาดค่ะ เราห้ามคิดเอง ห้ามตัดสินใจเอง ว่าเขาเนี่ยคงไม่ซื้อคอนโดของเราหรอก เขาคงไม่มีเงินซื้อคอนโดของเราหรอกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือ มันจะมีอันนี้ยกตัวอย่างเคสของตัวเองนะ ไปกระเป๋าแบรนด์เนมอยู่ร้านหนึ่ง แล้วก็ตอนนั้นเราก็ใส่ชุดเป็นพนักงานขายก็ใส่ชุดยูนิฟอร์มนะคะ แล้วก็เราไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อหนึ่งก็หลากหลายหมื่น แล้วเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็เหมือนมองเราแปลกๆ แล้วก็คิดในใจ เดี๋ยวคนนี้มันต้องคิดว่าเราไม่มีเงินแน่ๆเลย
ฉันแค่ใส่ชุดยูนิฟอร์มธรรมดา ฉันดูไม่มีเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คิดในใจอย่างนั้นเลยนะคะ เราก็ถามเอากระเป๋า ขอดูกระเป๋าใบนั้นหน่อยค่ะ ขอดูกระเป๋าใบนี้หน่อยค่ะ ว่าเราเห็นสีหน้า เราเห็นท่าทางเขาเนี่ย เรารู้สึกว่าแบบเหมือน เขาบริการเราไม่ดีอะหนึ่งเราเป็นพนักงานขาย และอีกในขณะหนึ่งเราก็เป็นลูกค้าเหมือนกันนะคะ ซึ่งพอเห็นอาการพนักงานคนนี้ ถ้าเป็นคนอื่นน่ะเขาก็อาจจะ ฉันเอาใบนี้แหละ ฉันเอาใบนี้ไม่ค่ะ เอไม่ทำแบบนั้น เอไม่ซื้อค่ะ ไม่ซื้อกับพนักงานคนนี้นะคะ เอเอาใบนี้ค่ะ แล้วก็ ขอซื้อกับพนักงานอีกท่านหนึ่งค่ะ ก็คือเปลี่ยนคนขายไปเลย ค่ะ คือก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่า คือเราจะตัดสินลูกค้าแต่ภายนอกเนี่ยไม่ได้นะคะ เอเองก็เป็นพนักงานขายคนหนึ่งเหมือนกัน เจอลูกค้ามาซื้อคอนโดก็หลากหลายรูปแบบนะคะ การบริการอ่ะ การ service mind การดูแลลูกค้า เอว่าอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเป็นนักขายที่ดีเลยนะคะ เพราะบางทีการที่เขาตัดสินใจซื้อของกับเรา เขาอาจจะซื้อเพราะเราดูแลเขาดีก็ได้ค่ะ เขาอาจจะซื้อเพราะเราเนี่ยบริการเขาดีก็ได้ค่ะ กรณีที่ 3 ค่ะ คือกลัวขายไม่ได้ค่ะ หลายๆคนเนี่ยนักขายหลายๆคนเนี่ยอาจจะติดปัญหาตรงนี้นะคะ จึงพยายามจะทำให้ ของเราเนี่ยมีราคาถูกลง เพราะว่าเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าของราคาถูกเนี่ยลูกค้าต้องซื้อแน่ๆเลยนะคะ ราคาในใจของลูกค้าคืออะไร เราไปฟังกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น มีกระเป๋าแบรนด์เนมอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะคะ เป็นยกตัวอย่างเป็นกระเป๋า Hermes นะคะ ปกติเนี่ยเขาตั้งมูลค่าการขายอยู่ที่ใบละ 2 ล้านบาทค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราลดกระหน่ำ summer sale เลย เหลือใบละ 20,000 บาทนะคะ กับกระเป๋าอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะที่ ราคาอยู่ที่ประมาณ 25,000 บาทก่อนลดนะคะ แล้วก็เราลดเหมือนกัน ลดกระหน่ำ summer sale เหมือนกัน อยู่ที่ใบละ 20,000 บาทเท่ากัน ทุกคนคิดว่าจากสถานการณ์นี้เนี่ย ลูกค้าเนี่ยจะต่อแถวซื้อกระเป๋ายี่ห้อไหนมากกว่ากัน แน่นอนก็ต้องเป็นกระเป๋า Hermes ถูกไหมฮะ เพราะว่ามูลค่าในใจของลูกค้าเนี่ยมันสูงมากมาตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วค่ะ หน้าที่ของพนักงานขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายคอนโด ขายสินค้าแบรนด์เนม ขายอะไรก็ตามนะคะ คือเราจะต้องทำให้มูลค่าในใจของลูกค้านะคะ สูงได้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นในความอยากได้ของลูกค้านะคะ ให้ตัดสินใจซื้อของของเรานะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่สามารถทำได้ อีกกรณีหนึ่งเลยก็คือ เราอาจจะต้องเหมือนลดราคาสินค้านั้นลงมานะคะ เพื่อกระตุ้นความอยากได้ในการซื้อสินค้าของลูกค้าอีกทางหนึ่งค่ะ แต่นั่นหมายความว่าเราก็ต้องยอมรับว่ากำไรที่เราจะได้เนี่ยก็จะลดน้อยลงด้วยนะคะทุกคนค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ 3 เทคนิคในการปิดการขายลูกค้า ขายของแพงยังไงให้ลูกค้าซื้อแบบไม่ต้องต่อราคาค่ะ แต่จริงๆอ่ะ เอ๋มองว่าของในโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะถูกไม่ว่าจะแพงเนี่ยเราขายได้หมดค่ะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องค้นหาความต้องการของเขาให้เจอ เราอาจจะต้องเข้าถึงจิตใจเขาให้ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ การบริการนะคะ ถือว่าสำคัญมากๆในการที่จะปิดการขายลูกค้า และทำให้เขาเชื่อมั่นในตัวเราค่ะทุกคน วันนี้นะคะเดี๋ยวเอก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงอ่ะเราพบกันใหม่ในอีกสัปดาห์หน้านะคะ ติดตามกันอีกครั้งนะคะ ว่าเอจะมาพูดเรื่องอะไรกันบ้างในสัปดาห์ต่อไปค่ะ วันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย